ค่าใช้จ่ายพลังงานขั้นสุดท้ายทั้งหมดของเราที่ประชาชนต้องจ่ายในแต่ละปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือ สองล้านเจ็ดแสนล้าน
อืม
สองล้านเจ็ดแสนล้านเฉพาะแค่น้ำมันเนี่ย หนึ่งล้านห้าแสนล้าน และถ้าเป็นเรื่องไฟฟ้าคือ หนึ่งล้านล้าน จริงๆมันคือ
อืม
เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน ล้าน แต่ก็คือ หนึ่งล้านล้าน
ค่ะ
แค่สองตัวนี้เท่านั้นเนี่ย คุณคิดดูสิคะว่า มันเป็นมหา มันเป็นเงินมหาศาลขนาดไหน นี่ยังไม่รวมก๊าซ ในส่วนที่เป็นก๊าซ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้าน
อืม
นะคะ แล้วก็ในส่วนของพลังงานหมุนเวียนซึ่งต่ำมาก เจ็ดพัน ล้าน เจ็ดหมื่น
อืม
ล้านเท่านั้น
ค่ะ
ทั้งที่ พลังงานหมุนเวียนเป็นพลังงานที่ไม่มีต้นทุน ค่าเชื้อเพลิง แต่ว่าไม่มีการส่งเสริม เพราะเนื่องจากว่าส่งเสริมมากเนี่ย
อืม
เอกชนก็จะไม่มีโอกาสได้ร่ำรวย ได้คุณคิดดูซิว่าเงินเนี่ยที่ประชาชนจ่ายปีละ สองล้านเจ็ดแสนล้าน มันเท่ากับ สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อจี
อืม
ดี พี นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นดิฉันก็อยากฟังจากพรรคประชาชนว่าการที่ เลือกที่จะนำ คนที่เคยอยู่ในบริษัทปตท.ที่เป็นคู่คดี ในกรณีการทวงคืนท่อก๊าซที่ยังไม่เสร็จสิ้นเนี่ย มันจะเป็นการที่มาสร้างกลไก ขัดขวางการทวงคืนท่อก๊าซให้ยืดยาวต่อไปอีกหรือไม่
อืม
หรือว่าจะมาช่วยกันสร้างกลไก ที่จะทำให้ประชาชน มีโอกาสได้รับความเป็นธรรม จากภาครัฐกันแน่
อืม
อันนี้เป็นเรื่องที่ดิฉันสงสัยว่าสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงของท่านน่ะ เป็นสายลมที่จะพัดเอาผลประโยชน์ไปให้กับกลุ่มทุน หรือกลับมาให้กับประชาชนกันแน่ค่ะ